สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปสวนจตุจักรกันจ้า ในวันอาทิตย์ที่แดดร้อนๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ แอบดูเหงาๆเหมือนกันนะ เฮ้ย น้อง เราจะมาดูแค่ปลาหางนกยุง จุ๋มจิ๋มอันเล็กๆเองนะคะเพราะว่าที่บ้านเราคือเราล้างบ่อปลาเว้ยแล้วแม่เราเขาไม่ยอมเหลือน้ำเดิมเอาไว้อะมันก็เลยตายห่าหมดเลยเหี้ยไม่เหลือ ฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาดูปลา ไปเลี้ยงใหม่นะคะทุกคนเพราะว่าตายห่าหมดแล้ว อันนี้เขาขายยังไงหรอ
นี่ไงตัว15
ไปค่ะแต่เราจะมาเดินไปดูตลาดอีกอันหนึ่งกันเขาก็จะขายแบบแยกเพศอะตัวผู้10 บาท15 บาทต่างๆประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็ร้อนว่ะ เฮ้ยมันมีอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเราจะข้ามไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะทุกคน อะไรกันครับเนี่ย มันก็จะมีกลิ่นหน่อยอะนะ แบบกลิ่นนกกลิ่นอะไรเงี้ย เราก็ยังไม่ได้ไปเลือกปลาเราเลยสักทีนะคะเดินไปดูตั้งแต่นกเป็ดหอยหมาห่าเหวอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็ยังไม่ได้ปลาที่เราจะมาเลย ไปค่ะ วันอาทิตย์ก็จะมีความพลุกพล่านประมาณนึงนะ โซนตรงนี้จะเป็นแบบว่า exotic pet นะคะเป็นแบบว่าสัตว์ประหลาดประหลาด เราชอบมากเลยอ่ะเฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว
Mexican Black King นะครับ
มันขึ้นมาแล้วทุกคน
นี่ไง MBK ไม่เคย
อันนี้คือเลี้ยงไว้ให้งูกินอะแล้วแต่ไซส์งูเล็กงูใหญ่อะเสียงเป็นเสียง
เสียงเป็นอะไร
ถ้างูเล็กจะเป็นมะเสง ถ้างูใหญ่
ใช่ถ้างูใหญ่จะเป็นมะโรง
ทุกคนขอบคุณมากครับ
ไป สวัสดีครับน้องๆน้องๆทำอะไรกันครับเนี่ย
Little Bitches
น้องๆทำอะไรกันครับ
เหมือนไอตัวนั้นเลยในการ์ตูนอ่ะ
ออกมา ใช่ต้องตักน้ำก่อน
เริ่มใหม่
ตามยา
แต่ทำไมหางมันไม่ยาวเลยวะ
เยอะไม่อยากแค่
ใส่
เยอะไม่อยากแค่
ไม่เห็นมีอันไหนดูท้องๆเลย
นี่มันตัวผู้ จะมีท้องได้ไงล่ะ
ตักให้หน่อยดิ
เอาตัวไหน
อันไหนก็ได้
นี่ตัวอะไรมาตัวผู้
อันนี้ตัวผู้ตัวนี้ อันไหนก็ได้เลยจริงๆว่าหนูไม่ติดเลย
ไม่ชอบเลสอ่ะ
แล้วก็เอา
เลสโนดิ
คู่ตัวนี้ แล้วเดี๋ยวมันจะไปอยู่ในน้ำทะเลสาบ น้ำที่ไม่มีแม้แต่กระทั่งออกซิเจน
เอาไหน ดูขันหน่อย มันอยู่ในตู้มันสวย
เรียบร้อยแล้วก็จ่ายตังค์นะครับ ชำระเงิน
เดี๋ยวมาดูว่าอยู่ได้แค่กี่วัน เดี๋ยวไม่ใช่แม่เปลี่ยนน้ำแล้วตายอีกนะ
ใส่ปลาเป็นปลาในตู้อ่ะ
ใช่เป็นเอาถุงมันไปวางไว้ก่อน
เออให้อุณหภูมิมันเท่ากันก่อน
ให้มันชินน้ำ จะอยู่หรือรอดเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่จ้าเราได้มาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปปล่อยมัน ที่ตู้ที่บ้านเราวันนี้ก็สมควร
ปล่อยในเจ้าพระยา
เอาใหม่เดี๋ยวนี่ไปด้วยเอาอาหารนกไปด้วยอ่ะเอาไปพูดด้วย
นี่นะคะอาหารนก น้ำยาช็อกโกแลตให้นกกิน ก็มีอาหาร
มันเป็นก้อนแคลเซียม
<laughs> อะไรนะ
ก้อนแคลเซียม
ก้อนแคลเซียมนะคะแล้วก็มีปลาแล้วก็มีอาหารแมวโอเคพอแล้วค่ะแล้วก็มีต้นไม้หลังรถวันนี้บ๊ายบายนะคะเหนื่อยมาก